การให้ทานที่มีผลมาก โดยบ่ต้องไปหวังผลเด้อ เออเฮาสิให้ทานอิหยังก็ตามทุกอย่างล่ะอาหาร เนี่ยคือเฮาใส่บาตรจังหันมื้อนี้ล่ะ อาหารยารักษาโรคเครื่องห่มที่อยู่อาศัย ตลอดทั้งว่าการสร้างอุเทสิกะเจดีย์ ในรูปเหมือนพระพุทธรูป เรียกว่าการสร้างสร้างอุเทสิกะเจดีย์ ลักษณะเป็นพระพุทธรูป เราเปลี่ยนศัพท์ใหม่ <laughs> เออพระพุทธเจ้า เพิ่นก็ทรงพุทธานุญาตในการสร้าง สิ่งที่ควร บรรจุ พระบรมราสารีริกธาตุอรหันตธาตุปัจเจกธาตุจังซี่นะ ตลอดทั้งพระ จักรพรรดิจังซี่ เรียกว่าอุเทสิกะเจดีย์แต่ว่าเฮาสร้างในนามใน ให้เหมือนกับรูปคนเรียกว่าพระพุทธรูป อย่างสั้น แต่การให้ทานที่มีผลมากคือทานโดยบ่ต้องไปหวังผล คำว่าหวังผลนี่คือ ไม่มีจิตผูกพันในผล หมายความว่าเฮาบ่ทานแลกของ เฮาบ่ปรารถนาความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆกับวัตถุทานที่เฮาเอาเข้าไปทาน ส่วนมากคนมันสิแลกของได้สาธุเด้อผู้ขาพ้นจาก หนี้จากสินจากทุกข์จากยากให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแจ็คพอตมั่ง เออให้อายุยืนมั่งให้ได้เกิดในสวรรค์ชั้นฟ้า เกิดมาภพใดชาติใดก็บ่ให้ทุกข์บ่ให้ยากมั่งทุกข์คือเก่าขึ้นว่าเกิดละ นั่นแหละจึงบอกว่าการให้ทานที่เป็นปรมัตถทาน เข้าใจบ่ปรมัตถทานประโยชน์อันสูงสุดโดยไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทาน ไม่มุ่งการสั่งสม คำว่าสั่งสมคือสั่งสมตัณหาและอุปทานสั่งสมความอยากได้นี่ อยากได้ความร่ำรวยอยากได้เบิดทุกอย่าง อยากมีมีเบิดทุกอย่างอยากได้อยากมีอยากเป็น เอออยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่บ่ต้องไปมุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้น นั่นแหละเวลาเฮาอุทิศบุญ อันเกิดจากการให้ทานนี่ มันจึงถึง แก่ญาติผู้ล่วงลับ เออญาติสนิทมิตรสหายตลอดเจ้ากรรมนายเวร หรือบุคคลใดที่เฮาอุทิศไป จังซี่มันจังไปเด้ เออถ้าเฮาไปหวังผลไว้แล้วเฮาไปแลกของไว้แล้วมันเปรียบเสมือนว่า มันเป็นเครื่องกั้นตัณหาเฮาเองความอยากเฮาเองกั้นไว้มันบ่ไป จากบ่ล่ะพวกเจ้าแลกแล้วสิเอาหยังไปให้เขาได้ก็ในเมื่อเอาไปแลกล่ะ นั่นแหละจึงบอกว่าทานที่เป็นปรมัตถทาน อย่างหนึ่งก็คือบ่ไปหวังผลในทานบ่มีจิตผูกพัน ในผลแห่งทานบ่มุ่งการสั่งสมในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นใดๆทั้งสิ้น ความคิดของเฮาสัญญาของเฮาความจำของเฮา เออมันเลยบ่มีตัวยึดติดบ่เข้าไปคิดถึง คนอยากรวยก็คิดถึงอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆอยากได้รถอยากมีที่ดินมากมาย เออคนอยากเป็นนั่นเป็นนี่ เออก็ไปคิดถึงว่าอยากเป็นนายพลนายพันอยากเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์จักรพรรดิจังซี่อยากเป็นนี่แหละมุ่งการสั่งสมในความอยากได้และอยากเป็น ฉะนั้น บ่ต้องไปตัดนะแต่เอาความอยากตัวนี้มาเป็นเครื่องตัดมันแล้วมันบ่ไป แม้อุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีมันก็บ่ไปเจ้าของแลกเข้าใจว่านี่ เออเอาไปแลกของไปแล้วจังใดมันสิไป มันบ่ไปเด้ มันก็คาไว้ในตัณหาพวกเจ้าความอยากพวกเจ้าเป็นดุจดังยางเหนียวติดนึบไว้ล่ะมันเลยบ่ไป จังซั่น และทานอีกอันหนึ่งปรมัตถทานถือปรมัตถะอันเป็นสาธารณกุศลประโยชน์อย่างหนึ่งคือการสร้าง สาธารณะ คำว่าสาธารณะประโยชน์อันและร่วมโดยเป็นกุศลพร้อม นั่นแหละคือการขุดบ่อน้ำบาดาล เออ บ่ได้แม่นวัดแตสิอยู่ในวัดเด้ ขุดบ่อน้ำสระน้ำนี่นะเออเป็นสาธารณะบ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ได้ใช้ร่วมกันแม้ภิกษุสงฆ์ก็ตามนำกันเลย ขุดบ่อน้ำปลูกต้นไม้สร้างถนน เออ แล้วก็ทำที่อยู่อาศัยเออเพิ่งพักริมทางมั่งกุฏิวิหารมื้อนี้นี่แหละปรมัตถทานอันหนึ่งเป็นสาธารณกุศลและประโยชน์พร้อม เออแม้กระทั่งที่พักริมทางของคนล่อรถจังซี่ก็เป็นเด้ เออมันบ่ได้จำเพาะเจาะจงจักว่า บ่ได้เจาะจงว่าสิให้คนผู้นั้นให้คนผู้นี้ อย่างสั้น นั่นแหละ <coughs> ว่าเฮา มาทำบุญทำทานก็จะไปหวังอิหยังเด้อมันตัด เออญาติผู้ล่วงลับถ้าเฮาสมมุติว่าเฮาได้เออมื้อนี้สิไปทำบุญหาปู่หายา เออหาลุงป้าอาอาวจังซี่ คิดไว้แล้วปึ๊บปุ่นมันกระเทือนไปหาผู้ตกทุกข์ได้ยากแล้วเด้ มันกระเทือนไปหาแล้ว คือยังเฮาโทษนัดเอาของนั่นแหละ เออเดี๋ยวสิส่งของไปให้เด้อนะ คือว่าสิส่งของไปให้ไปให้ผู้นั้นผู้นั้นบอกเขาล่วงหน้า เออ กระแสแห่งความคิดของเฮาเองตัวนี้ปึ๊บปุ่นไปสะเทือนเขาล่ะ ก็หวังรอได้บัดนี้เออ ฮอดยามมาเช้ามาก็ไปผู้นั้นก็รอรับ แต่ว่าเจ้าของพ่อมาทานปั๊บเนี่ย ใส่ทานให้พระสงฆ์องค์เจ้าปึ๊บเออแลกของก่อนแล้วคนส่วนมากเป็นจังซี่ แลกความอยากได้อยากเป็นก่อนแล้วสาธุเด้อโลด เออให้ผู้ขานั่นให้ผู้ขาก่อนเราเห็นบ่นั่นบ่หาแต่ให้มันก็ได้อยู่แล้วมันของเจ้าของ เออแม่นสิกินเองเดี๋ยวนั้นมันก็ยังได้อยู่แล้วมันของเจ้าของเด้อ สาธุเด้อให้ผู้ขาพ้นทุกข์พ้นยากให้ถูกหวยให้ได้ลอตเตอรี่ เออให้อายุยืน ความขอพวกเจ้านั่นแหละให้อายุยืนบ่ให้เป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บให้เบิดลูกเต้าเล่าหลานคนผู้นั้นคนผู้นี้ไล่ไป เออมันเลยบ่ไปหาผู้นั้นจักว่าล่ะผู้เฮาเฮาว่าเฮาคิดไว้ว่าสิไปให้ผู้นั้น เออ ที่เฮาว่าไปเฮ็ดให้พ่อให้แม่ไปเฮ็ดให้พี่น้องจังซี่มันบ่ไปเด้ นะคิดดีๆเด้อเจ้าของแลกของแล้วเลยบ่ไปหยังผู้นั้นเสียใจไปเด้สิบอกให้ เออคนที่ว่าสิมันได้รับผลทานเสียใจแล้วบ่ไปแล้วจังซั่นแหละ พวกจะเอาไปแลกแนวอื่นล่ะ จังซั่น เออ ทั้งว่าทุกคนวางจิตในการให้ทานมันเป็นวางจิต คือบ่ต้องไป ปรารถนาความอยากได้อยากดีมีเป็นใดๆทั้งสิ้น แล้วอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดี เนี่ยมันจังไป เออ แล้วก็จังเป็นบุญแท้ๆพร้อมบัดนี้บุญคือความสงบเย็น ไม่กังวลไม่เร่าร้อนไม่มีความหวังเข้าใจว่า บ่กังวลบ่เร่าร้อนบ่มีความหวัง เออ กังวลว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ เร่าร้อนฮ้อนห้นได้บาดนี้ถ้ามันบ่ได้ถ้ามันนานถ้ามันช้าเห็นบ่ล่ะ แล้วก็มีความหวังรอคอย เออกูก็ทำบุญทำทานมาหยังแล้วกูเห็นว่าแม่มึงสิได้หยังนั่นเลยบ่เป็นบุญเลยเป็น เป็นอกุศลไป จังซั่น เป็นบาปบาปแปลว่ากังวลเร่าร้อนหวังรอนี่บาป อันนี้ก็สร้างเหตุพวกเจ้ากังวลและเร่าร้อนฮ้อนห้นนั่นนะ เออมีความบ่สบายใจ นั่นแหละบาปเป็นจังซั่น มันเลยบ่เป็นบุญเด้อ นะว่าทุกคนวางจิตให้เป็น ถ้าเฮาสิอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีอุทิศตอนใดเออก็ตั้งไว้ตอนพระเพิ่นยถานั่นแหละ ตอนพระเพิ่นว่ายถาวาริวหานั่นแหละ ตั้งใจเลยสมมติว่าอันเพิ่นยะถาขึ้นมานี่เฮาก็ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันณขณะนี้จงถึงแด่ มารดาบิดาข้าพเจ้าทั้งหมดญาติข้าพเจ้าทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวรแห่งข้าพเจ้าทั้งหมดตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีสาธุแค่นี้จื้อไว้เด้อ เอาสั้นๆทำนี้แหละนะ นั่นแหละจื้อเอา เวลา ไปเฮ็ดอยู่ไสกะสร้างพวกเจ้าสิพระสิยะถาอยู่ไสกะสร้าง เอาคำนี้แหละ เออมันจังร่วมผลทานบุญกุศลกรรมดีโลดเอออีหยังกะสร้างร่วมมันโลด แล้วจังว่านี่วิธีอุทิศไป <coughs> ในสมัยเก่าโบราณมันก็จดไว้อยู่ ขอผลทานของข้าพเจ้านี่จงถึงแด่ญาติของข้าพเจ้าเนี่ยเขาเจ้าก็บอกซ้ำนั่นแหละ คือพระเจ้าพิมพิสารทำบุญหาเปรต เปรตญาติของข้าเจ้าอิทังเมญาตินังสุขโตโหตุญาตโยเท่านี้นั่นเด้เขาเจ้าเว้าเอออันนี้เขาร่วมใหญ่ๆไว้เป็นสาธารณะเข้าใจว่าเออพ่อแม่ก็ว่า ญาติก็ว่าเจ้ากรรมนายเวรก็ว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งเบิดนั่นแหละว่าไปโลดเออผู้ใดก็ได้ผู้บ่ได้ก็เป็นเรื่อง กรรมของไผของมัน อกุศลกรรมของไผของมัน จังว่าวิธีวางจิตในการ วิธีวางความคิดแต่ว่าวางจิตนี่บ่เข้าใจ วิธีวางความคิดตั้งไว้เวลาอุทิศผลทานบุญกุศลกรรมดีให้พวกเจ้าคิดตั้งไว้ในใจแบบนี้ขอผลทานบุญกุศลกรรมดีที่ข้าพเจ้ากระทำมาแล้วนี่ตั้งแต่อดีตตอนต้นจนถึงปัจจุบันณขณะนี้จงถึงแด่มารดาบิดาของข้าพเจ้าทั้งหมดญาติข้าพเจ้าทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรข้าพเจ้าตลอดทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกหมู่เหล่าบรรดามีเท่านี้โลด เท่านี้แหละบ่ต้องไปนั่น พวกนี้บ่เคยมาฟังอย่างนี้ยังว่าจะเว้ากัน และพยายาม ตั้งตั้งความคิดเอาไว้ ตั้งความคิดของเจ้าของเอาไว้แต่ว่าตั้งจิตบ่เข้าใจจิต นักสั้น จังว่านี่วิธีว่างเด้อ เฮาสิทานหยังก็สร้าง เออแม้กระทั่งว่าบ่แม่นว่ามาทานให้แต่พระเด้ เอาขนมให้เด็กน้อยหรือเอาให้คนเดินทางไกลก็ได้ตั้งไว้แบบนี้ แต่ว่าคนบ่ฮู้จักกันนี่แหละเขาเจ้ามา หิวข้าวหรือขอข้าวกินหรือหยังก็สร้างเอาให้เขาเจ้าโลด แล้วนึกในใจของเจ้าของโลดมันไปคือเก่า เออบ่แม่นว่าต้องทานให้แต่พระเด้เออ ใน ธรรมบทที่พระพุทธเจ้าว่าไว้มีเยอะ เออ เนี่ยคือคนถูกกลั่นแกล้งเพิ่น เรียกว่าหุง หุงข้าวใส่บั้งข้าวหลามไปเนี่ยไปสุกพอดีเห็นคนเดินทางมาจากป่ากับแบ่งปันแบ่งปันข้าวนั่นให้คนเดินทางไกลได้กิน เออแล้วก็อุทิศบุญเด้เนี่ยเขาเจ้าเฮ็ดจังซั่นเด้เนี่ยบ่หาแต่หาให้พระเด้เป็นบุญทั้งนั้นเพราะบุญนั้นเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ อืมเป็นจังซั่น ว่าซั่นสิไปไปปล่อยปลาเฮ็ดหยังซั่นเออ ให้อาหารสัตว์ก็ตามให้อาหารคนเดินทางไกลก็ตาม ที่พักพิงแบบใดก็แล้วช่วยเหลือหยังก็ตามได้ทั้งนั้นเด้อ จังซั่นแม้ขนาดว่าน้ำล้างปาก เนี่ย เออเพิ่นเพิ่นกินข้าวเสร็จแล้วเพิ่นก็ลงไปล้างปาก เออเพิ่นก็เอาน้ำบ้วนปากนี่เห็นบ่ มันมีเศษข้าวเศษอาหารติดบ้วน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 พวะลงไปในน้ำปลาซิวกุ้ง ต่างๆมันมาได้กินเนี่ยอุทิศบุญได้เด้นั่นนะ นั่นแหละสิไปว่าหยังกับการเจาะจงในการที่ตั้งใจเอิ้นว่าถ้าว่าเจาะจงแปลว่าเจตนาในการให้ทาน อืมอันนี้ พอตะไปเห็นปุ๊บเนี่ยเพิ่นก็ว่าของเพิ่นโลด หรือเว้าตามพุทธเจ้าก็ได้ เศษอาหารตลอดทั้ง เศษอาหารน้ำล้างจาน ที่เทสาดไป ในที่ น้ำคล่ำ ตลอดทั้งสาดไปในที่ลงไปในแผ่นดินสัตว์ทั้งหลายนั้นย่อมได้กินเพราะอาหารของสัตว์ทั้งหลายย่อมมีแตกต่างกันถ้าตั้งใจว่าสัตว์ ท่านทั้งหลายเหล่าใดนี่ต้องการน้ำให้ได้น้ำ ต้องการอาหารก็ได้อาหารนี่ขอผลทานของข้าพเจ้านี้จงถึงแด่เนี่ย นี่แหละขนาด บ่แม่นอาหารดีเป็นของถิ่มของเสียก็ยังมีก็ยังเป็นบุญได้ บุญคือความสงบเย็นภายในใจของเฮาเองที่พวกเฮา เอ่อพากันตั้งใจเฮ็ดนั่นแหละ นั่นแหละจังว่าฟังเอา ส่วนมากมันมีแต่หาขอเบิดละมันเลยบ่ถึงคำว่าบุญเลยบ่รู้จักบุญ แม่นหยังบุมีแต่เอาพิธีมาเป็นไงบุญพระเวทบุญกฐินจัดพิธีหมอลองหมอลำกินเหล้ามายาใส่รถแห่มันบ่แม่นบุญได้นั่นนั่นลงทุนสู่นรกเข้าใจว่าเกิดไปแห่ไปจ้างหมอลำเขามาเล่นในวงในวัดในว่านั่นนี่แห่เติมเติมกันเข้าไป นรกดิบๆก็เห็นอยู่ตัวกินเหล้าเมายาว่อๆแว่ๆตีกันฆ่ากันยิงกันอยู่หั่น เป็นเรื่องเป็นเล่าอยู่ในนั้นแม่นบ่ล่ะ สั่นตัวถ้าสิเล่นก็ไปเล่นอยู่บางใดที่มันบ่แม่นวัดวัดนี่เอาไว้เพื่อปฏิบัติธรรมเด้บ่แม่นเอาไว้เป็นหม่องขายของ บ่ได้เอาไว้ขายของ บ่ได้เอาไว้เป็นหม่องหมอร้องหมอลำบ่ได้เอาไว้เต้นโซ่ บ่ได้เอาไว้เป็นทำเครื่องสนุกสนาน นั่นแหละเป็นหนี้สงฆ์บ่รู้โตพวกนี้ ขายของคือคือกัน และถ้าบ่มีผู้บอกจังซี่ก็บ่จักเด้นั่นน่ะ บ่จักซะเลยเห็นว่าเออบ่แม่นลานจอดรถ รู้จักว่าล่ะสิบบาทยี่สิบบาทบางหม่องแปดสิบบาทร้อยหนึ่งพุ่นได้ธรรมดาวะเนาะบ่แม่นหม่องหาเงิน จังซั่นเป็นหม่องบำเพ็ญกุศล กุศลคือความฉลาด ฉลาดในทางออกจากทุกข์ต่างหากเป็นหม่องบำเพ็ญบุญคือทำความสงบจิตใจของเจ้าของต่างหาก เออจังซั่น แล้วต้องแจกแจงรายละเอียด แล้วผู้ใดอยากพ้นจากอบายภูมิเปรตสัตว์นรก อสุรกายตลอดทั้งสัตว์เดรัจฉาน เลิก คิดถึงผีสางนางไม้เทวดาที่เคยนับถือมาเลิกคิดถึงต้นไม้และภูเขาที่เข้าใจว่า สิมาปกปักรักษาพวกเฮานั่นนะมันบ่มีผู้ใดรักษาไผได้ดอกตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตนตนนั่นแหละรักษาตนสติของตนนั่นแหละ ถือเอานึกถึงเอาเฉพาะพระพุทธเจ้า แล้วก็บทธรรมคำสอนที่เพิ่นแสดงมาแล้วก็อริยสงสาวก อย่างน้อยๆเฮามี ที่พึ่งอันประเสริฐพวกผีสางนางไม้นั้นบ่ได้เป็นที่พึ่งอันประเสริฐเด้ ทั้งท่านแหละทั้งว่าให้ทุกคนถือเอาเฉพาะพุทธธรรมสงฆ์ เออแม่นบ่บรรลุหยังกะสร้างพวกเจ้าสิพ้น ออกจากอบายจากบ่นี่ ขนาดคนกินเหล้าเมายามาคักๆนะ บาดสิตายจิตสุดท้ายความคิดสุดท้ายมันไปคิดถึงหน้าพระพุทธเจ้ามันไปสวรรค์เสยไหม จังซั่นตัว เออนั่นแหละสิไปว่าอีหยังกับ เฮา เริ่มต้นถือเอาแต่เดี๋ยวนี้บ่เชื่อผีว่าผีสิมาดลบันดาลหยังได้ เออผีผู้ตาผีผู้เจ้าผีฟ้าผีแถนแม้กระทั่งไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆบ่เป็นเรื่องจริงได้พวกเจ้าเป็นอุปทานหมู่คนผู้ใดเคยเกิดอยู่ในเขตสถานที่หม่องใดหม่องหันก็คลุกคลีกับแต่เรื่องจังสั่นจังสี่เรื่องนั้นแหละ เออเขาก็น้อมนำเสิร์ชความเชื่องมง่ายเข้าไป แม่นบ่ล่ะ คือการขอก็คือกันถ้าขอมันได้จริงไม่ไผถูกจะคนเด้ สนุกสนานเบิกบานนำกันเบิดเลยเสมอกันเบิด เออพวกพญานงพญานาคผีสางมื้อนั้น เทวดาอินทร์พรหมมื้อนั้นเขาสิไปเอาหยังมาดลบันดาลให้พวกเจ้า ตัณหาของแต่ละคนความอยากของแต่ละคน คนผู้เดียวก็บ่มีหม่องกองไว้แล้วทับเจ้าของตายเบิด บัดนี้คนเท่าใดล้านคนในโลกอันนี้ มันบ่แม่นขอเป็นแต่พวกเฮาเด้ เออต่างประเทศก็หังขอคัก ไปหวังผู้อื่นผู้ล่ะ นั่นแหละถ้าผู้บ่เข้าถึงพุทธะแล้ว บ่ถึงความจริง บ่ตื่นบ่รู้แล้วบ่เข้าถึงความจริงแล้ว สิมีแต่หวังพึ่งผู้อื่นเป็นหยังมากก็ว่าแต่ผีเห็ด ไปไปบอกศาลผู้ตาแนวนั้นแนวนี้ จูดทิ่มมันก็สิเป็นหยัง แม่นบ่ล่ะ จังซั่นแล้วถ้ามันขอได้อีหลีเขาบ่เฮ็ดโรงพยาบาลดอกทั้งบ่มีคนป่วยแม่นหยังก็สร้างขอจากหยังก็ตาม ทุกคนรวยเสมอกันเลยบ่มีคนทำการทำงานปลูกข้าวซ้ำเพราะมันรวยเสมอกัน ที่จริงแล้วมันบ่ได้เด้อ ถ้าเอาตามความจริงถ้ามันได้ไผได้มันน่ะที่มันฆ่ากันตายแล้วพอเวลากูสูญขึ้นมานี่กูไปเฮ็ดให้ผู้นั้นตายกูไปเฮ็ดผู้นี้ตาย แม่นบ่ล่ะ พุ่นไปหาบอกหมอไสยศาสตร์นั่นนี่เฮ็ดผู้นั้นใส่หุ่นใส่ห้อย เออ ให้อีนั่นตายอีนี่ตายปานว่าผู้อื่นบ่เฮ็ดเจ้าของ นั่นแหละตายเบิดแล้ว เป็นจังซั่นมีทั่วโลกแนวมื้อนี้ จังว่าพวกเฮาจะไปหางมงายความเห็นแก่ตัวนั่นแหละพยายามเบิ่งเอา เวลาเฮาทานขนาดทานให้พระสงฆ์องค์เจ้าก็ยังเห็นแก่ตัวก็ยังไปหวังผลในทานไปยังไปขอไหมก็ยังไปแลกไหม เออมันเลยบ่ขาดออกจากมือเออ ก็เลยเวียนว่ายตายเกิดนำไปกินของเก่าเออนำไปกินมูลเก่าของเก่าที่ตัวเองทานไว้นั่นแหละ แล้วจังสั้นแล้ว ยามใดมันสิไปถึงที่สุดยามใดมันสิฟังธรรมพระพุทธเจ้าเข้าใจ เออทุกข์คือหยัง แม้การเกิดเป็นทุกข์นี่เกิดแล้วมันยังทุกข์ เออ นั่นแหละเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนี่เป็นทุกข์พลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์รู้จักพลัดพรากจากสิ่งที่รักบ่พ่อแม่ตายลูกตายหลานตายคนที่ฮักตายนั่นแหละพลัดพราก นี่แหละมันจะไปฟังหยังเข้าใจถ้าบ่อันมาฟังแบบนี้นะ พวกหมู่ภิกษุบางจำพวก เดียรถีทั้งหลายนั่นน่ะมันก็สอนให้ขอเอาเด้อ อธิษฐานเอาเด้ออยากได้หยัง เออจังซั่นแล้วเพราะว่ามันบ่ได้เป็นผู้รู้มันบ่ได้เป็นผู้ตื่นผู้เบิกบาน บ่ได้ศึกษาบ่มีการฝึกหัดปฏิบัติที่ตนเห็นคนพาเฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดไปนำคน เออเฮาบ่ได้เอาคนเด้จัก บ่เอา เออถ้าอยากพ้น ออกจากทุกข์จากพ้นออกจากความเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่เห็นน้ำพระตัว จังซั่นแล้ว จังว่าเฮาบ่ได้ตามใจคนเด้อ เออไผพอใจก็มาบ่พอใจก็ไปทางใหม่ จังซั่น จังว่าแจกแจงรายละเอียดพื้นฐานของเฮาเองในการให้ทานทานเป็นเหตุของเป็นของที่กระทำได้ง่ายที่สุดคือการให้ทาน เออให้ข้าวให้น้ำปลาอาหารให้เงินให้ขนมนมเนยซอยเหลือคนเรื่อยก็ทานได้ทั้งเบิดนั่นแหละ เฮ็ดง่ายที่สุดแล้วมันยังยากยากกว่ายังยากนำความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัวพออยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเลยหวังนั่นหวังนี่เอาของให้คนฟรีๆบ่เป็นบ่เนาะ จั่งซั้นแหล้วฟรีบ่เป็น มีแต่ต้องหวังผลประโยชน์นั่นแหละจะไปฟังธรรมแบบนี้เข้าใจได้จังใด ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคบ่ฮู้จัก เออฮู้จักจังใดสิพ้นทุกข์พ้นยาก ถ้าเฮาถามเจ้าคือว่าเจ้าตายแล้วนี่สิไปไสก็จักแล้ว แล้วแต่เขา เขาใดก็เขาเจ้าเองแหละพวกเจ้าโง่เองเรื่องเขาโง่เขลาโฉดเขลาพร้อม แล้วแต่เขา จักแล้วแล้วแต่เวรแต่กรรมกรรมก็ยังบ่ฮู้ได้ว่าการกระทำของเจ้าของจากบ่ล่ะคำว่ากรรมก็เลยมันบ่แม่นผู้อื่นมาดลบันดาล เออ กรรมคือสมมุติว่าพวกเจ้าเอาในหมักฮุงไปปลูกนี่ มันก็ต้องได้หมักฮุงตัวมันมันบ่ได้หมักพร้าวเด้ นั่นแหละกรรมมันมีเหตุปัจจัยของมันเจ้าของเหตุเอง เออหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น มันบ่แม่นผู้อื่นดลบันดาล เออไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆก็คือกันนั่นแหละ คนหลายคนยังเชื่ออยู่เด้ เออใส่หุ่นใส่ห้อยหรือว่ามหาลาลงลารวยเฮ็ดให้เจ้าของรวยจังซั่นจังซี่นั่นนะ เออ ถ้ามันมีอีหลีเขาก็บ่สร้างอาวุธดอกเว้ยเขาก็บ่จ้างทหารแต่เขาก็จ้างพวกไสยศาสตร์แล้วไปฆ่ากัน เออไปบุกไปฟันฝ่าเอาประเทศนั่นประเทศนี้ เออถ้ามันได้อีหลีนั่งกกนั่งกวักเลือขอได้หยังเลย เออเขาก็เอาคนพวกนั้นแหละไปเฮ็ดปูนไปหาเอาเศรษฐีบ่ได้เอามา มาหาเอาใส่หุ่นอีนั่นใส่ห้อยอีนี่หรือว่าใส่อีหยัง ให้เขามามักมาหลงเจ้าของเด้หน้าดำครับหน้าหน้าแหละออตอดอยู่ก็คิดว่าเจ้าของสำคัญว่าเขาสิใส่หุ่นใส่ห้อยเจ้าของเนาะเออพวกหมอผีมันก็ส่วนไปทางผีเด้เบิ่งเจ้าของเด้ออืดเหือดเอ็นเฮดอยู่ไผก็เลยเนาะ เออหากินป่นนี่ปูอยู่บ้านนั่นไผสิไปใส่เอาเนาะคิดเบิ่งดีๆเด้อ จังซั่นแหละหากินป่นนี่ปูอยู่คนกบคนน้อย หาหักหน่อไม้แกงหน่อไม้หาเก็บเห็ดเก็บหอยมากิน เออถ้าป่วยมาแล่นเข้าไปหาเขาจะไปหาเขาไหมเขาก็เว้าไปทางนั้น เออบัดนี้เขาก็แต่งแก่พวกเจ้าเอามาเก้าร้อยเอามาสามพัน นักก็เก่าอีกนั่นแหละ แต่จากลูกแจ้งยังหลายๆอย่างนั่นนะต้องมาฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เออฟังธรรมแบบนี้ บ่แม่นไปหา หมอผี นั่นแหละถ้าบ่ฮู้ก็อ่านเอาเองตัวหนังสือมีทุกวัดเอาโลดบ่เชื่อก็ซื้อมาอ่านเอาเองก็ได้ตัวภาษายากอิหยัง นั่นแหละคนมันยกตนเป็นคนสำคัญ เอออันหนึ่ง อันหนึ่งก็ที่จริงก็คือความบ่รู้นะในตัวเองแหละเพราะว่าบ่เข้าหาธรรมะบ่เข้าถึงความจริง เออบ่เข้าถึงความจริงที่พระศาสดานำออกมาแสดงเออเข้าวัดก็เข้าวัดอีหยังบุเออวัดเดียรถีซะไป เดี๋ยวก็ปลุกเสกเลขยันต์เดี๋ยวก็แต่งแก่เดี๋ยวก็หาเลิกหายามให้คนเอากัน จังซั่นผิดเบิดยังบ่ได้ฮู้จักหยังเด่นนะอยากได้หยังอันอธิษฐานเอาเด้อซั่นมันก็อยากได้คือกันเด้ เนาะมันก็อยากสร้างนั่นสร้างนี่มันคือบอกผู้อื่นมาทานอยู่เนาะคือบ่อธิษฐานเอาบุกอันแนวเหตุต่างๆนานานั่นแหละนั่นแหละให้เห็นความจริงเด้อไผก็ดี แต่พวกเจ้าเอาในหมักฮุงมาปลูกมันก็เป็นต้นหมักฮุง มันมันมันบ่เป็นต้นยางเด้เป็นต้นบักฮุ่ง เออหดน้ำพรวนดินไป มันได้ความอุดมสมบูรณ์มันก็ออกหมากออกผลเร็ว หมากมันเฮาก็บังคับบ่ได้เด้ว่าสิเป็นหมากงอๆโค้งๆยาวๆแต่หดน้ำพรวนดินดีแล้ว มันก็ได้หมากงามของมันเองนั่นแหละ คือกันนั่นแหละกับการทำบุญนั่นน่ะ โดยถ้าบ่ได้หวังผลยิ่งได้ผลเข้าใจว่าล่ะ สั้นทานให้มันถึงพระนิพพานได้คือการทานไม่หวังผลในทานไม่มีจิตผูกพันในผลแห่งทานไม่มุ่งการสั่งสม อยากได้นั่นเป็นนี่ จิตมันบ่ได้ไปผูกพันความคิดมันบ่ได้ไปคิดไปวาดใส่สวรรค์วิมานบ่ได้ไปวาดใส่บ้านหลังใหญ่เงินทองหรือมีคนใส่เลือดหน้าตาดีรูปหล่อรูปขี้ร้ายมันบ่ได้ไปวาดใส่หม่องหันมันบ่มีหม่องตั้ง พวกนี้ตายแล้วนั่นมันบ่ได้คิดถึงหยังเลยความคิดมันบ่ถึงคิดถึงหยัง ย่อมเข้าสู่ พรหมกายิกาเออเป็นพรหมชั้นแรก เพราะว่ามันทานด้วยอุเบกขา ตายจากพรหมชั้นนั้นแล้วก็ขึ้นสู่สุทธาวาสนั่น ตายจากสุทธาวาสแล้วไปนิพพานเลย นี่ ท่านถึงพระนิพพาน นั่นแหละ ว่าทุกคน ฟังเอาดีๆแล้วก็ไปคิดเบิ่งพิจารณาตามตามประสบการณ์เจ้าของแหละขอมาหลายคักล่ะถ้ามันได้จักกูจะไปกองไว้ไสก็ลองคิดเบิ่งเด้อถ้าว่าบ่แม่น เออผัวก็ขอเมียก็ขอลูกก็ขอ เออขอให้อายุยืนจังซี่มันบ่ตายจากคนเด้เนาะมันบ่มันเป็นหยังคือป่วย มันเป็นไปบ่ได้ทุกอย่างมีเหตุทั้งนั้นแหละ แต่ว่าฟังธรรมแบบนี้มันทั้งสิเข้าใจเออ ถ้าบ่ด่าก็บ่เข้าใจเด้ เออ หลวงพ่อบ่เอาคนเด้อรู้จักบ่ บ่เอาคน นั่นแหละสถานนี้เป็นสถานที่ฝึกตน เออแต่ว่าสร้างคนให้เป็นพระเอาพระ เอาพอละ